เจอผีทำไมต้องเบือนหน้าหนีไม่เข้าใจเลยฉันเนี่ยโอ้ยจ้องมันไปสิจ้องมัน อ๋อไม่ได้เก่งเหมือนพี่ณเดชน์นะ เป็นแฟนพี่แจ็คนะคะ ฟังมา 2-3 ตอนแล้วป้าไปดู ยังไม่ได้ไปเอาโปสเตอร์เลยไป ของเล่นใหญ่ที่ IMAX มีผีด้วย มันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ เห็นไหมมีใครยืนไหม หันไปแล้วค่ะหันไปแล้ว หันไปแล้ว <laughs> นางเอกมา มีนักแสดงมาด้วยเมื่อกี้อ่ะว้ายน่ากลัวจังเลย เมื่อกี้โผล่หน้ามา ที่นี่มีผีไหมคะ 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 ดีนะตอนนี้ยัง4 โมงอยู่ <laughs> สวัสดี4 โมงเอง มีอะไรล่าท้าผีด้วย ถ่ายคู่กับผี ไปถ่ายคู่กับผีดีกว่า เดี๋ยวจะเอาไปชิงรางวัล <laughs> โอ้เนี่ยน่ากลัวมากเลย จะรอดไหมเนี่ยดูหนัง IMAX ดูทั้งทีต้องเอาให้สุด ว้ายที่รักเข้าลง หนังก็สนุกดี มีทั้งบูทั้งน่ากลัวทั้งโอ้โหสะดุ้งแบบโอ้โหแต่ว่าพี่ณเดชน์นี่สุดยอดเลยนะ สู้สุดใจเลยทำให้แบบไม่ค่อยกลัวผีแล้ว <laughs> แต่เจอจริงๆไม่เอานะคะนี่ก็เป็นแก้วน้ำแล้วก็ได้ใบนี้อะไรเนี่ย การ์ด IMAX นะแต่เขามันมีแบบลายนางเอกด้วยแต่ว่าไม่ได้ แล้วก็ได้โปสเตอร์ด้วย โปสเตอร์เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะ เรากินครบแล้ว13แก้วโกสจะเลือกให้คุณแล้วเราก็ได้แก้วฟรีมาขอบคุณนะคะ ป๊อกกันนี่เราสั่งมาจาก AIS นะ เป็นพรีเมียมเอาคะแนน point ของ AIS ไปแลก ดูซิมีอะไรมั่งฝั่งไหนดีแนวเนี้ย ใช้ point นะ เข้าไปเลยตอนนี้มีให้แลกอยู่ โอ้ฮาโลวีนเลยเนี่ย น้องมะม่วงใส่ชุดแม่มดฮาโลวีนใช่ไหม โอ้โห มีการ์ดด้วย
อืม
โอ้ถ้าเราสั่ง3ใบเราก็ได้การ์ด3ใบป่ะ ไม่นะ สั่ง3ครั้ง อ๋อ นี่เป็นแก้วน้ำนี่ glitter น่ารักไหมชัดไหม
อืม
glitter นะ น่ารักดี มีแก้วสีขาวกับสีเขียว เราดูสักใบแล้วกัน ดูสีเขียวของยาย ยายชอบสีเขียว โอ้ กล่องน่าจะเป็นลายน้องมะม่วงเลยนะ มีแต่กล่องพัสดุที่เป็นลายน้องมะม่วง นี่เป็นล็อต2นะล็อตแรกเรามาไม่ทันเราได้ล็อต2 17 ออนซ์ กินจนอิ่มเลย น่ารักนะเป็นกล้อง
คล้ายๆนั่นน่ะ
เอ้ย เป็นแก้วสแตนเลส เก็บเย็นได้หลายชั่วโมงอยู่
มีรูนั่นป่ะมีที่อ๋อมีหลอดไหมมีหลอดไหม
มีรูใส่หลอด แต่เขาไม่มีหลอดให้ เอาใช้หลอดเลยก็ได้แค่กดลงไปเนี่ย
อืม
ไม่ต้องหมุน นี่ได้แล้ว
อืม
น่ารักเลย
อืม อืม
เอามาดูรูปโปสเตอร์ออกความทำไมเนี่ย เขาแจก 2,000 คนแรก ชอบไหมลูก
อะไรอ่ะ อะไรคนแรก
มีปลาหมึกมาปูดปูดหน้าเขาไปเข้าบ้า
พี่วันบอก
น <laughs>